สวัสดีครับน้องๆวิศวกร ความปลอดภัยทุกท่านผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านระบบ ป้องกันอัคคีภัย วันนี้ก็ตั้งใจจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ มาตรฐาน ตัวหนึ่งที่เป็นมาตรฐานที่นิยมใช้ในต่างประเทศกัน แล้วก็ในประเทศไทยนี่ก็เริ่มนิยมใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมทั้งยังมีการเขียนเอาไว้นะครับในกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานการป้องกันและระงับอัคคีภัยของกรมโรงงานอุตสาหกรรม มาตรฐานที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือมาตรฐานที่ใช้สำหรับดูแล นะครับบำรุงรักษาแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของ ระบบ แจ้งเหตุเพลิงไหม้และก็ระบบป้องกันระงับอัคคีภัย นะครับมาตรฐานที่เราพูดถึงกันวันนี้ก็คือมาตรฐานที่ชื่อว่า NFPA 25 เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของ Inspection Testing and Maintenance ของ Water Based Fire Protection System นะครับ แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือเป็นมาตรฐานสำหรับการตรวจสอบนะครับทดสอบแล้วก็บำรุงรักษา ระบบระงับอัคคีภัยที่ใช้น้ำเนี่ยเป็นสื่อในการระงับอัคคีภัย ในเล่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายๆบทนะครับอย่างเช่นมาตรฐานของการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษาที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดน้ำดับเพลิงภายในอาคารนะครับพวก Fire Hose Cabinet นะครับที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับ Fire Hose ที่เป็น Fire Hose Class 3ที่มีหัว ขนาด 1 นิ้วนะครับที่เป็นหัวสายยางหรือหัวนิ้วครึ่งแล้วก็ภายในตู้ก็ยังจะมีหัว 2 นิ้วครึ่งที่เป็นหัวข้อต่อสวมเร็วให้พนักงานดับเพลิงได้ใช้ด้วย อันนี้ก็เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของ Water Based Fire Protection System อันหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว FSC แล้วก็ท่อยืนนะครับส่วนมาตรฐานที่หลายๆคนใช้แล้วก็เน้น ที่จะใช้เพื่อการดูแลบำรุงรักษา นะครับคือการตรวจสอบทดสอบดูแลบำรุงรักษา ตัวไฟปั๊มเนี่ยก็ใน NFPA 25 เนี่ยจะอยู่ในบทที่8นะจะพูดถึงเรื่องของมาตรฐานการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษา ระบบเครื่องสูบน้ำดับเพลิง ในรายละเอียดของบทที่8เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของข้อมูลว่าการจะดูแลตรวจสอบ ทดสอบหรือบำรุงรักษาเครื่องสูบน้ำดับเพลิงเนี่ยจะมีช่วงเวลาอย่างไรบ้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องทำการตรวจสอบอะไร นะครับ รายเดือนเราจะต้องตรวจสอบอะไรทดสอบอะไรนะครับในรายไตรมาสเนี่ยจะต้องทำการบำรุงรักษาระบบเครื่องสูบน้ำดับเพลิงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ในบทที่ 8 ของ NFPA 25 เนี่ยจะบอกรายละเอียดทั้งหมดรวมทั้งบอกวิธีการนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ฉะนั้น มาตรฐาน NFPA 25 เนี่ยมีความจำเป็นนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีระบบ ระงับอัคคีภัยที่ใช้น้ำนี่เป็นสื่อในการระงับอัคคีภัยไม่ว่าจะเป็น Fire Hose Cabinet นะครับระบบ Sprinkler System นะครับเรื่องการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษา Sprinkler System ก็อยู่ในเล่ม NFPA 25 นะครับตัวไฟปั๊มนะครับที่เป็นไฟปั๊มชนิดขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็มีอยู่ในบทที่ 8 ของ NFPA 25 วันนี้ผมก็คงจะพยายามเกริ่นนำคร่าวๆนะครับว่าวิธีการจะใช้มาตรฐาน NFPA 25 เนี่ยเราจะเอามาใช้ยังไงแล้วในรายละเอียดเนื้อในเนี่ยของแต่ละบทแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผมพยายามจะทำมาตรฐาน ลักษณะแบบนี้เราเอามาอ่านแล้วก็พยายามที่จะเอามาตรฐานแบบนี้มาอธิบายนะครับในเชิงที่เอาไปสามารถใช้งานได้จริง นะครับซึ่งข้อดีอันนึงก็คือว่าปัจจุบันที่บริษัทเมืองไฟฟ้าเราทำอยู่เนี่ยเราก็ใช้มาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานจริงที่ใช้ในการทำงานนะครับโดยพยายามจะ ใช้ในแต่ละบทที่เขา เขียนเป็นมาตรฐานออกมาเนี่ยเป็นไกด์ไลน์ในการทำงานซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากนะครับในครั้งนี้ผมก็จะพูดภาพรวมๆแล้วกันนะครับผมจะพูดภาพรวมๆเพื่อให้พวกเราได้เห็นว่า ในแต่ละบทเนี่ย ในเนื้อในมีอะไรบ้าง ส่วนในครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอารายละเอียดในเนื้อในเนี่ยมาพูดภาพรวมๆให้ฟังเนี่ยเป็นส่วนๆไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเจ้าของอาคารวิศวกรช่างเทคนิคหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยที่อยู่ในโรงงานเนี่ยได้เอามาตรฐานตรงนี้ไปเป็นแนวทางในการใช้การตรวจสอบนะประจำสัปดาห์หรือทดสอบประจำสัปดาห์เนี่ยของโรงงานตัวเองที่มีตัวไฟปั๊มเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานที่ ในสากลเขาใช้กันอยู่นะครับส่วนในวันนี้ก็เอาว่าเราให้ข้อมูลเบื้องต้นกันแบบนี้นะครับแล้วในวิดีโอครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดที่เป็นรายละเอียดในเชิงของการเอาไปทำงานได้จริงนะครับในเชิงวิศวกรรมความปลอดภัยเราเนี่ยเอามาเล่าแล้วก็มาแนะนำให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์นะของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ